มาเริ่มการต่อคลิปที่ 2 นะครับ คลิปนี้ก็คือใส่กล่อง O2 mapsensor เป็นใบที่ 2สำหรับรถ MSX เมื่อมีการติดตั้งกล่อง Hyper ไปแล้ว กล่อง O2 คืออะไรอ่ะ กล่อง O2 คือค่าออกซิเจนเซนเซอร์ที่ท่อไอเสียตัวนี้นะครับ เป็นคอยประมวลผลนะเรื่องออกซิเจนเซนเซอร์ว่าการสั่งจ่ายหนาหรือบางนะฮะกล่องตัวนี้มีหน้าที่ไปหลอก หรือขยายสัญญาณเรื่อง O2 ให้มันกว้างขึ้นนะครับทำให้อัตราเร่งที่ดีและดุดันขึ้นนะครับ เรามาดูวิธีการต่อนะครับ MSX จำเป็นที่จะต้องใช้ 2 ใบนะ หรือคนมีเงินน้อยหรืองบน้อยนี่เลยจัดตัวนี้ไปก่อนก็ได้ กล่อง HyperMap นะฮะถ้ามีงบเยอะหน่อยก็คู่กันไปเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อ สายไฟจะมีอยู่ 4 เส้นนะครับ อันดับแรกเนี่ยเรามาดูที่ O2 นะฮะ O2 เนี่ยมันจะต่อกันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราก็เอากรรไกรตัดออกจากกันซะ มันก็จะแยกออกจากกันอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินตามสีเลย สีน้ำเงินคาดขาวก็จะไปลงที่ O2 นะฮะ สีดำก็จะไปต่อเส้นที่เราตัดออกขึ้นไปข้างบน อันนี้คือเสร็จนะฮะ อีกเส้นหนึ่งก็ดินนะฮะง่ายๆ อีกเส้นหนึ่งเรามาดูครับอยู่ตรงไหนเอ่ยน่ะคอยหัวเทียน คอยหัวเทียนเส้นสีอะไร เรามาดูครับ เส้นสีดำคาดขาวนะครับ เส้นนี้นะครับจำเข้าไปได้เลย พอจำกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราเปิดสวิตช์กุญแจนะฮะ เห็นไหมครับ ไฟจะขึ้นโชว์นะฮะ ก็แสดงว่าถือว่าทำงานเสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปเรื่องการจูนนะฮะ ด้านข้างจะเป็นการจูนความละเอียดของ O2 เราสามารถจูนรอบได้ว่าเราต้องการให้น้ำมันสั่งจ่ายหนาหรือบาง เราสามารถสั่งจ่ายได้เลยตามจุดนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนแล้วมีอาการตั้งแต่0ถึง40 มีอาการสะดุดเนี่ย เราสามารถจูนได้ให้มันบางลงมานะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาดูกันต่อว่าเราสตาร์ทรถแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ เครื่องเดินนิ่มเรียบปกตินะครับ
รถยนต์ที่ติดรถเก๋งติดแก๊สปกติ
นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้ง MSX นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมต้องขอเก็บเรื่องสายไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีฟอร์ซ่านะฮะดูฮะเนี่ยฮะฟอร์ซ่ามาติดตั้งเหมือนกันนะครับ ก็เสียงอาจเจียวจ้าวบ้างเล็กน้อย โอเค ครับผมแค่นี้ก็สวัสดีครับ